สวัสดีครับ เต็นท์ พชร ทู้ไพเราะครับ เป็นนักดนตรีประจำอยู่ที่วง BangkokMetropolitanOrchestra ครับ แล้วก็เป็นนักดนตรี on call อยู่ที่วง Thailand Philharmonic Orchestra ครับ ดีใจมาก ๆ ครับที่ได้รับเลือกกลายเป็น artist ของ Innovative ครับผม ไม้ Innovative หนึ่งเลยสวยครับ เห็นไหมล่ะ อย่างแรกเลยคือคุณภาพตอบโจทย์เรา เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเยอะมากๆ หมายถึงว่าเล่นหลาย ๆ เครื่องเยอะ มันก็ต้องมีไม้ที่จะพร้อมมา support การเล่นดนตรีของผม โซโล่ต้องเล่นกลองต้องเล่นมาริมบ้าต้องเล่นทุกอย่างพร้อม ๆ กันหมด ไม้ Innovative ก็เลยเป็นหนึ่งแบรนด์ที่ผมเลือก เห็นไหมล่ะ
MusicArms.